รองคุณภาพขั้นพื้นฐาน
ที่ห้องโถงกลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นายจงกลรัตน์ ดอนโอฬาร รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีดำเนินกิจกรรม 5 ส Big Cleaning Day เพื่อให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์มีภาพลักษณ์ที่ดีจนได้รับรางวัลจากจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งการได้ป้ายทองรับรองผลงานจากสถาบันที่มีความเชี่ยวชาญ 5 ส ตลอดจนมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาศึกษาดูงาน เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้อย่างชัดเจน นายวีรศักดิ์ภูครองหินปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่า กิจกรรม Big Cleaning Day เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงาน 5 ส ได้แก่สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ริเริ่มมาตั้งแต่ปีงบประมาณ 2554 และมีผลงานเชิงประจักษ์ คือการได้รับรางวัลอันดับที่ 3 สำนักงานที่มีผลงาน 5 ส จากจังหวัดกาฬสินธุ์ในปี 2552 นอกจากนี้ยังมีส่วนราชการอื่นๆเข้ามาศึกษาดูงาน จนเป็นที่น่าภูมิใจของผู้บริหารและพนักงานจ้างเป็นอย่างยิ่งดังนั้นเพื่อให้สามารถดำเนินการต่อไปได้อย่างยั่งยืน จึงได้ร่วมกันกับแต่ละส่วนราชการกำหนดกิจกรรมการดำเนินงานกิจกรรม 5 ส โดยจัดทำแผนปฏิบัติการและหัวข้อการปรับปรุง 5 ส ในส่วนราชการ โดยผู้อำนวยการกองและหัวหน้าส่วนราชการเป็นผู้นำในการดำเนินงานตามแผน และจัดทำแผนผังพื้นที่ผู้รับผิดชอบของส่วนราชการ ตลอดจนการให้เจ้าหน้าที่ทุกระดับสนับสนุนส่งเสริมและผลักดัน และกำกับดูแลพื้นที่ปฏิบัติงานภายในกองของตนเอง โดยถือว่าเป็นภารกิจสำคัญทั้งนี้คณะกรรมการการตรวจประเมินผลกิจกรรม 5 ส จะทำการตรวจประเมิน 2 ครั้ง คือในสัปดาห์ที่ 1 ของเดือนกันยายนและเดือนธันวาคม